กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube Channel เตียงสูบที่ไม่ใช่โรคนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปคั่นรายการนะครับผมก่อนที่จะพาทุกคนไปเปิดซีรีส์ใหม่กับซีรีส์ของรุ่นพ่อนะครับผมโดยคลิปนี้เนี่ยก็จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับมนุษย์ดาวเนียวโรโรเพิ่มขึ้นนะครับผมอีกสักนิดหนึ่งนะครับเนียวโรโรเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นศัตรูตามธรรมชาติของชาวเคโรนนะครับผมเคยได้ยินมาว่าเนียวโรโรกับชาวเคโรนเนี่ยสู้กันมาตั้งแต่สมัยอดีตกาลแล้วนะครับผมแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยชาวเคโรนก็มักจะแพ้ให้กับเนียวโรโรนะครับผมต่อสู้กับเนียวโรโรไปทั้งหมด 256 ครั้งนะครับผมแต่ก็เหมือนกับว่าจะแพ้ให้กับเนียวโรโรไปแบบทุกครั้งเลยนะครับผมเพราะเหมือนกับว่าเมื่อก่อนเนี่ยชาวเคโรนยังใช้หอกกับธนูในการต่อสู้อยู่เลยนะครับผมแต่ในที่สุดเนี่ยชาวเคโรนก็สามารถเอาชนะและขับไล่พวกเนียวโรโรได้นะครับผมแต่ก็ยังมีพวกเนียวโรโรบางส่วนนะครับผมที่ซ่อนตัวอยู่ในโลกมนุษย์หรือว่าเพโคปองด้วยนะครับผมแต่ในปัจจุบันเนี่ยเหมือนกับว่าวิทยาการของชาวเคโรนเนี่ยก็ล้ำหน้าไปไกลมากแล้วนะครับผมคิดว่าเนียวโรโรเนี่ยก็คงไม่ใช่ศัตรูทางธรรมชาติที่น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าเนียวโรโรเนี่ยยังถูกใช้เป็นอุปกรณ์สำหรับลงโทษคนที่ไม่ส่งการบ้านด้วยนะครับผมสำหรับชาวเคโรนเนาะหรือว่าเอาไปดัดแปลงเป็นอะไรได้หลายๆอย่างนะครับผมเอาไปเป็นเครื่องอบผ้าก็ได้เอามาดัดแปลงเป็นอาวุธก็ได้นะครับผมโอ้มีไปเรื่อยนะครับและจุดอ่อนที่สำคัญของเนียวโรโรเนี่ยนั่นก็คืออาหารที่ร้อนแล้วก็เผ็ดมากๆนะครับผมถ้ากินเข้าไปเนี่ยก็ทำให้เป็นอันตรายถึงชีวิตเลยนะครับสำหรับเนียวโรโรแล้วก็เหมือนกับว่าคุรุรุหรือว่าพี่เหลืองของเราเนี่ยจะรู้ถึงจุดอ่อนตรงนี้ดีนะครับผมและเผื่อใครที่ยังไม่ทราบจริงๆนะครับมนุษย์ดาวเนียวโรโรเนี่ยจริงๆมันเป็นพืชนะครับผมเป็นพืชอวกาศเนาะที่ชื่นชอบความชื้นมากๆนะครับผมก่อนที่มันจะกลายมาเป็นสัตว์ประหลาดอย่างนี้เนี่ยมันก็เคยเป็นเหมือนกับต้นหญ้าต้นเล็กๆอะครับไม่มีพิษสงอะไรนะครับผมแต่ว่าสาเหตุที่ทำให้มันกลายพันธุ์เป็นแบบนี้เนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าอุกกาบาตครับผมอุกกาบาตที่ตกใส่พวกมันนะครับก็เลยทำให้พวกมันกลายพันธุ์นะครับผมก็เป็นเรื่องราวเมื่อประมาณ 10,000 ล้านปีที่แล้วนะครับผมการปรากฏตัวของเนียวโรโรที่เราได้เห็นในครั้งแรกเนี่ยนั่นก็คือเคโรโรในตอนที่4นะครับผมปรากฏตัวออกมาได้แบบไม่ธรรมดานะครับผมคือแบบมันดูเป็นศัตรูที่น่ากลัวมากๆนะครับผมเอาจริงๆผมกลัวหนอนนะครับโดยส่วนตัวนะครับผมแหมสาเหตุที่ทำให้เนียวโรโรปรากฏตัวออกมาเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าสิบตรีกิโรโรเนี่ยได้เห็นสภาพของเพื่อนตัวเองที่แบบเป็นแบบนี้มันไม่ไหวนะครับผมคือแบบวันๆเอาแต่นอนขี้เกียจอะไม่ทำแผนการรุกรานสักทีนะครับผมในฐานะทหารเนี่ยเห็นแล้วมันก็ทนไม่ได้ นะครับผมก็เลยไปเอาเครื่องทำความชื้นมานะครับเปิดอัดใส่เคโรโรในตอนที่มันนอนเลยนะครับผมก็แบบปรับสภาพรอบๆห้องของเคโรโรให้มันเป็นเหมือนกับสภาพความชื้นที่ดาวเคโรนนะครับผมเพื่อที่จะทำให้จิตวิญญาณความเป็นทหารของเคโรโรเนี่ยมันได้กลับมานะครับผมแล้วหลังจากนั้นก็จะได้วางแผนการรุกรานโลกไปพร้อมกันนะครับผมแต่ก็เหมือนกับว่าความชื้นที่เคโรโรได้รับมานั้นเนี่ยมันมากเกินไปนะครับทำเอาเคโรโรเนี่ยของขึ้นกันไปเลยนะครับผมเพราะว่าในตอนที่พี่แดงของเราเนี่ยบอกว่าเอาล่ะถ้าจิตวิญญาณความเป็นทหารของนายกลับมาแล้วเนี่ยเราก็มาวางแผนกันเถอะนะแต่ว่าเคโรโรเนี่ยมันบอกว่าวางแผนวางเผินอะไรไร้สาระถ้าเจอมนุษย์โลกที่ไหนก็จัดการตรงนั้นได้เลยนะครับผมกิโรโรเนี่ยก็ถึงกับถามว่าไม่เว้นแม้แต่คนในบ้านนี้เลยหรอนะครับเคโรโรก็บอกว่าใส่หมดครับไม่สนลูกใครครับผมแต่หลังจากนั้นเนี่ยทั้งพลทหารทามามะแล้วก็สิบตรีกิโรโรเนี่ยก็ได้พยายามห้ามปรามเคโรโรนะครับผมแล้วก็ได้พยายามที่จะปิดเครื่องทำความชื้นนะครับผมเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเคโรโรก็จะคลั่งไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นนะครับในตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นความเก่งกาจของเคโรโรนะครับผมในห้องที่มีระดับความชื้นเท่ากันเนี่ยแต่ว่าเคโรโรสามารถรับความชื้นได้มากกว่าทั้งพี่แดงแล้วก็น้องทามามะเลยนะครับผมเคโรโรสามารถจัดการกับ2คนนี้ได้แบบง่ายดายเลยนะครับผมปล่อยลำแสงออกมาจากมือก็ได้ด้วยนะครับผมเวอร์มากนะครับตอนนี้และในตอนที่ทั้งสองคนไม่สามารถหยุดเคโรโรไว้ได้เนี่ยสิ่งที่ทั้งสองคนกลัวแล้วก็เป็นห่วงว่าจะเกิดขึ้นเนี่ยก็เกิดขึ้นจนได้ครับนั่นก็คือเนียวโรโรปรากฏตัวครับผมในตอนนี้นี่แหละหน่วยควบคุมพิเศษก็ได้ถือกำเนิดขึ้นนะครับผมเป็นตอนแรกที่ทำให้เราได้รู้จักกับมนุษย์ดาวเนียวโรโรเนาะเนียวโรโรเนี่ยมีต้นแบบมาจากปลาแลมเพรนะครับผมมีลักษณะคล้ายๆกับปลาไหลนะครับผมแต่ว่าเป็นคนละสายพันธุ์กันนะครับมันเป็นปลาที่ไม่มีขากรรไกรนะครับผมแต่ว่าจะมีปากแบบดูดนะครับผมคือผมไม่กล้าขึ้นรูปปากมันให้ดูครับคือผมกลัวครับผมเอาเป็นว่าเนียวโรโรเนี่ยมีต้นแบบมาจากปลาตัวนี้ละกันนะครับผมหลังจากนั้นก็มีอยู่หลายครั้งเลยนะครับผมที่เคโรโรเนี่ยมักจะโดนเนียวโรโรคุมกำเนิดอยู่บ่อยๆนะครับผมและในตอนที่เคโรโรมีโอกาสที่จะสามารถจัดการกับเนียวโรโรให้มันสูญพันธุ์ไปเลยเนี่ยเคโรโรก็ไม่ยอมปล่อยโอกาสนั้นครับผมในตอนที่ 164 เนี่ยพวกเคโรโรมันได้หนีพวกเนียวโรโรเข้าไปในรูหนอนนะครับหรือว่า wormhole นะครับผมเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยมันเป็นฤดูฝนนะครับผมฝนที่ตกเนี่ยก็ทำให้เคโรโรมันได้รับความชื้นเข้าไปมากนะครับผมเลยเป็นที่ดึงดูดของเราเนียวโรโรนะครับเคโรโรนี่ก็ของขึ้นนะครับผมในตอนนี้นี่ตลกมากเลยนะเพราะว่าเคโรโรมันคลั่งนะครับผมแต่หลังจากตอนที่หนีไปแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าย้อนเวลาไปประมาณ 10,000 ล้านปีนะครับผมเมื่อเคโรโรมันได้ผ่านเข้าไปในรูหนอนแล้วก็รู้ตัว ว่ามันย้อนมาในช่วงเวลานี้เนี่ยมันก็จำได้นะครับผมว่าเป็นช่วงที่พวกเนียวโรโรเนี่ยได้ถือกำเนิดขึ้นมานะครับผมเคโรโรมันก็เลยคิดจะไปจัดการกับพวกเนียวโรโรให้สูญพันธุ์ซะเลยนะครับผมแต่ก็ปรากฏว่าเมื่อไปถึงดวงดาวที่เป็นต้นกำเนิดของพวกเนียวโรโรแล้วเนี่ยสิ่งที่พบเจอนั่นยังไม่ใช่เนียวโรโรครับแต่ว่าเป็นนิโรโรนะครับผมเป็นสภาพก่อนที่จะกลายเป็นสัตว์ประหลาดนะครับผมทุกคนในกองร้อยเคโรโรเนี่ยก็สงสัยกันนะครับว่าเฮ้ยมันกลายพันธุ์ไปเป็นสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวอย่างนั้นได้ยังไงวะนะครับเพราะว่าสภาพอากาศบนดาวดวงนี้เนี่ยมันทั้งแห้งแล้งและไม่มีฝนตกลงมาเป็นเวลานานมากแล้วนะครับผมเมื่อเคโรโรอยู่ในสภาพอากาศที่แห้งแบบนี้เนี่ยก็กลับมาเป็นแบบเดิมนะครับและก็คอแห้งนะครับผมก็เลยไปหยิบน้ำแร่ของชาวเคโรนขึ้นมากินนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็มีอุกกาบาตมุ่งตรงมายังดาวดวงนี้นะครับผมคุรุรุเนี่ยก็วิเคราะห์ให้ฟังว่าน่าจะเป็นเพราะอุกกาบาตดวงนี้เนี่ยแหละครับที่เป็นต้นกำเนิดที่ทำให้นิโรโรกลายเป็นเหล่าสัตว์ประหลาดอย่างเนียวโรโรนะครับผมเมื่อเคโรโรได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็สั่งให้ทุกคนในกองร้อยจัดการกับอุกกาบาตก้อนนั้นเลยนะครับผมแต่ปรากฏว่าก็ไม่มีใครรับคำสั่งนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีใครทำได้นะครับเพราะว่าอุกกาบาตเนี่ยมันก้อนใหญ่มากนะครับผมแต่คนที่อาสาจัดการให้เนี่ยนั่นก็คือแองโกมัวครับก็สามารถจัดการกับอุกกาบาตก้อนนั้นได้สำเร็จนะครับผมแต่ปรากฏว่าพวกเศษซากของอุกกาบาตเนี่ยมันก็แตกหล่นลงมาใส่พวกเคโรโรนะครับผมทุกคนสามารถหลบเข้าที่ปลอดภัยได้นะครับยกเว้นเคโรโรครับผมแต่ปรากฏว่าคนที่ช่วยเคโรโรไว้เนี่ยดันเป็นพวกนิโรโรครับเคโรโรมันก็เลยใจอ่อนครับผมไม่กล้าที่จะจัดการกับพืชอวกาศพวกนี้นะครับเคโรโรก็เลยตอบแทนพืชพวกนี้เนี่ยด้วยการเทน้ำแร่ให้นะครับผมถึงแม้มันจะไม่สามารถที่จะทำให้พวกนิโรโรเนี่ยรอดไปจากการสูญพันธุ์ได้นะครับแต่ว่ามันก็ถือเป็นการตอบแทนเล็กๆน้อยๆที่ช่วยชีวิตของเคโรโรไว้นะครับผมหลังจากนั้นพวกเคโรโรก็ได้กลับมาจากช่วงอดีตนะครับผมกลับมาสู่ช่วงปัจจุบันเนาะก็สบายใจกันนะครับผมว่าไม่ต้องกลัวศัตรูตามธรรมชาติอีกแล้วนะครับผมแต่ก็ผิดคาดครับเพราะว่าพวกเนโรโรเนี่ยมันยังอยู่ครับผมไม่ได้สูญพันธุ์ไปไหนเลยนะครับพี่เหลืองเนี่ยก็เลยได้อธิบายว่าสาเหตุเป็นเพราะว่าน้ำที่หัวหน้าเอาให้พวกนิโรโรนั่นแหละครับผมเพราะว่าน้ำที่เคโรโรเอาให้เนี่ยมันเป็นน้ำแร่ของชาวเคโรนนะครับผมน้ำแร่ที่ให้ไปนั้นน่ะมันมีสารอาหารมากเกินไปนะครับผมที่มอบให้กับพวกนิโรโรเนาะและเราก็ได้รู้ในตอนนี้เลยนะครับว่าทางที่เราคิดว่าเป็นหัวของพวกเนโรโรเนี่ยที่แท้นี่มันเป็นก้นของพวกเนโรโรนะครับและในตอนที่115เนี่ยเราก็จะได้เห็นสุดยอดกองทัพเนียวโรโรนะครับผมเป็นตอนที่เคโรโรเนี่ยได้มีสัตว์เลี้ยงนะครับผมที่ชื่อว่าเนียวโบ นะครับเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับผมทำให้เนียวโบเนี่ยปล่อยความชื้นจำนวนมหาศาลออกมานะครับผมนั่นก็เลยทำให้เป็นการล่อพวกมนุษย์ดาวเนียวโรโรออกมานะครับซึ่งจำนวนที่เนียวโรโรบุกมาที่โลกในตอนนี้เนี่ยสามารถทำให้น้ำทั้งโลกนี่เหือดแห้งไปได้เลยนะครับผมและหนึ่งในนั้นที่ปรากฏตัวออกมาเนี่ยก็มีควีนเนียวโรโรนะครับผมมาด้วยนะครับเป็นหัวหน้าของพวกเนียวโรโรเนาะและจำนวนเนียวโรโรที่บุกมายังโลกในตอนนี้เนี่ยมีจำนวนถึง 140,000 ตัวนะครับผมเคโรโรกับทามามะนี่ก็กลัวมากนะครับผมแต่ว่าสัตว์เลี้ยงของเคโรโรอย่างเนียวโบเองเนี่ยก็ยอมเสียสละตัวเองนะครับผมเพื่อที่จะล่อพวกเนียวโรโรออกไปจากที่นี่นะครับผมซึ่งมันก็เป็นอีกหนึ่งตอนที่ทำให้ผมรู้สึกเข้าใจถึงคำว่าความรักมากขึ้นนะครับผมคือเนียวโบเนี่ยมันต้องการที่จะเสียสละตัวเองนะครับผมเพื่อให้เคโรโรเนี่ยปลอดภัยครับ เฮ้อ ความรักนี่มันเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับผมเมื่อเรามอบมันให้กับคนอื่นเนาะและก่อนที่เนียวโบจะลาจากพวกเคโรโรไปอย่างตลอดกาลเนี่ยครั้งสุดท้ายของมันเนี่ยก็ได้นึกถึงหน้าคนที่มันรักอย่างเคโรโรนะครับผมแล้วก็พาพวกเนียวโรโรเนี่ยวาร์ปหายไปแบบไม่กลับมาอีกตลอดกาลเลยนะครับผมแต่ถึงจะดูอันตรายยังไงเนี่ยเนียวโรโรก็ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตนะครับผมสำหรับชาวเคโรเนาะแค่จะทำให้ไม่สามารถขยับร่างกายไปได้ประมาณ 2-3 วันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยเนื้อหาก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของผมมาจนถึงตอนนี้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะกด Subscribe ให้ผมนะครับแล้วก็หวังว่าพวกเราเนี่ยจะอยู่ด้วยกันไปจนถึง10,000 ซับเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ